วันนี้ขอพูดภาษาระยองหนึ่งวันนะเพราะว่าเราจะมารีวิวทุเรียนนะเขาเรียกว่าชะนีไข่ของสวนเขาเรียกอะไรนะตะพงนะคะนาไออะไรนะนางน้องพญา บ้านแลงนะอันเนี้ยคือเพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆเลยสุกคาปิงเรียกว่าสุกคาปิงเลยแล้วตอนนี้นะคือทุเรียนกำลังเยอะนะเดี๋ยวเรารีวิวแล้วเราก็จะแนะนำสวนให้ด้วย ตอนนี้มีราคาส่งกับราคาปลีกให้นะกับชาวที่ชาวสวนเขาออกมาขายเองแล้วก็สำหรับคนที่อยากยกเข่งไปขายด้วยเนาะเดี๋ยวเรามารีวิวว่า อันเนี้ยเรา เพิ่งไปเอามาสุขาปิงแล้วก็ ไม่อวยเหมือนเดิม อันนี้คือทุเรียนระยอง100%นะทุเรียนแถวแถวบ้านแลงนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเนื้อเป็นยังไง เดี๋ยวนะเรากรีดไปหน่อยนะเนาะ กรีดอุ้ย เหลืองเจือยนะภาษาระยองก็ไม่รู้ละ เรา ออกเลย โอ้มานี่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 ไกลๆไกลๆกล่องมาใกล้ๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหเหลืองอ่ะ เขาบอกว่ามีอยู่ลูกหนึ่งที่เราได้มาจะเป็นลูกสีส้มวันนี้น้องเขาจัดเขาก็เห็นน้องเขาตัดวันนี้เลยนะตัดสดๆเลย แล้วเราก็ไปเอามาสดๆเลยนะหลายๆคนบอกว่ากลัวจะเป็นใบอ่อน กลัวจะเป็นขาว กลัวจะเป็นแบบ เป็นจุดขาวๆที่มันแบบเหมือนน้ำลงจืดไม่อร่อยไม่กล้าซื้อทีนี้ตอนนี้นะอันเนี้ยเราเพิ่งไปเอามาทั้งหมดวันเนี้ย10 กว่าลูกเลยนะเอาลูกนี้สุขาปิงเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูว่าทุเรียนตอนนี้ฝนตกชะนีเป็นอย่างที่ทุกคนคิดไหมทุกคนกลัวไหมนะมาเลย อันนี้คือสุกขาปิงไม่ไหม้เลย มีราคาส่งด้วยนะ ใครสนใจราคาส่งบอกมาเลย มีเป็นพันกิโลนะ มีเป็นตันนะ ตอนนี้ นี่โอ้ยถ้าแกะอีกอันพูอีกอันก็เสียทีวะ เดี๋ยวก็หาเราแกะทุเรียนไม่เป็น โอ้โห เหลือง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  เดี๋ยวเราแกะเสร็จ เดี๋ยวไปเอาจานแป๊บนึง นี่นี่นี่เนื้อนี่เลย เป็นเหมือนกับว่าไม่หวานนะ แล้วก็เป็นเหมือน กับว่าข้างในใส่จะแฉะๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือเลยนะ เพราะว่าวันนี้เรารีวิวของระยองแล้วเราก็เป็นคนระยองแท้ๆ ขออนุญาตใช้มือเลย แล้วก็ รีวิวให้ดูว่าทุเรียนชะนีนะ เป็นแป๊บที่ทุกคนคิดไหม ใส่ซึมไหม อันนี้หนึ่งภู นี่สองภู จุกๆนะ เอ้ยสองเม็ดนะอันนี้เขาไม่เรียก อันนี้เขาเรียกหนึ่งภูแต่สองเม็ดเรามาเปิดภูต่อไป จริงๆอันเนี้ยมันเมื่อกี้มีอยู่ภูนึงแต่เราไม่ให้ดูดีกว่าเพราะว่าเราดันออกมาแล้วภูไม่สวย ดูทางนี้ดีกว่านี่ เหลืองนะคะ ไม่มีใส่ซึมเลยแห้งแกร็บ นี่นะแห้งไม่มีใส่ซึมเลยนะ ราคาส่งมีด้วยราคาปลีกมีด้วยนี่เราช่วยน้องเขาขายนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเราได้เลย อันนี้ ปึ๊บมาแล้วเรามาเปิดภูต่อไป เรามาช่วยน้องเขาทำการตลาดเนาะเพราะช่วงนี้มีปัญหาเรื่องทุเรียนชะนีที่เขาบอกว่าเป็นใส่ซึม ไม่อร่อยนู่นนี่นั่น แล้วน้องเขาตัดมาตอนเนี้ยเป็นพันกิโล แล้วทุกคนก็พากันไปกะขายเพราะว่ากลัวว่าทุเรียนจะไม่อร่อยนะ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ดูเป็นคนแรกเลย ว่าทุเรียนมันอร่อยไหมทุเรียนมันเป็นอย่างที่เขาคิดกันไหม ใส่ซึมจริงไหมเนื้อแห้งไหมหวานมันไหม แต่ว่าเราจะไม่อวยเหมือนเดิมเดี๋ยวนับแป๊บหนึ่งอันนี้เพิ่งสุขาปิงจะหวงปิงนิดนึง โอ้ ปลื้มมาแล้วนะ ภูที่สอง แกะกันสดๆ ส่วนมากเราจะไม่ค่อยพูดภาษาระยองกับใครนอกจากพ่อกับแม่เนาะกับพี่น้อง เพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบคนรอบข้างเป็นภาษากลางหมด นี่นะคะ นี่ เห็นไหมเห็นใส่ไหม แห้งไม่มีใส่ซึมเลยนะคะ ไม่มีเลยที่กลัวกันนะไม่มีเลยนะแห้งแก๊กเลย มา เขาเรียกว่าทุเรียนผึ่งสุกอะนะจะหวงนิดนึง ร้านนั้นปุ๊บก็จะแกะยากนิดนึงมา ทุเรียนไม่มีเป็นใส่ซึมเลย นี่เห็นไหมนี่เรากินเองเราขออนุญาตใช้มือเลยนะคะแต่เดี๋ยวเราพอเสร็จแล้วเราจะชิมรสชาติให้นะ หนึ่งลูกตอนนี้มีราคาส่งนะใครสนใจหลับไปขายบอกได้เลย มีเป็นตันนะคะ มีเป็นตันย้ำว่าเป็นตัน ใครสนใจหลับไปขายบอกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นภูย่ายน้อย ภูสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวนะ1 2 3หมด โอ้ยเหลืองโอ้ยไม่อยากจะพูด เหลืองจริงเหลืองจริง นี่เห็นไหม เหลืองเหลืองมาก คงได้อย่างงี้สิ เปิดออกมาขาวหนาแตกอีก นี่นะโอ้โหเหลือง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 เลยละ เหลืองแล้วก็ ใส่นี่อะให้ดู ใส่ไม่มีช้ำน้ำนะคะ ไม่มีขาวเป็นจุดๆด่างๆไม่มีแตกใบอ่อนนะคะแต่แตกใบอ่อนจะเป็นขาวจุดๆด่างๆใส่นี่จะช้ำน้ำเลยนะคะนี่ไม่มีใส่ซึมเลยนะรับรองเลยนี่เราเป็นคนที่กล้าการันตีสินค้านะคะถ้าอันไหนไม่ดีจริงเปิดมาไม่ดีจริงนี่พูดเลยนะว่าไม่ดีโอ้โห โหนี่เห็นไหม ครบนะ ซีพูโหซีพูจุกจุก นี่ซีพูจุกจุกเลย ถึงเวลากิน แล้วนะว่ารสชาติหวานมันแบบสไตล์เหมาะไอ้ชะนีระยองไหม เราเริ่มที่ ภูนี่เลยนะจะได้กินภูนี่ก่อนเราจะกินประมาณ2ภูนะเพราะว่าหนึ่งลูกมันอาจจะไม่เหมือนกันเรามาดูเม็ดก่อน อันนี้เขาเรียกว่าซุปขาปิงนะวันนี้เราไปเอามาคือซุปขาปิงเลยโอ้เม็ดไม่ใหญ่ มาดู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 นี่เม็ดเท่านี้เอง เม็ดเท่านี้เองนะมาชิมเนื้อ อธิบายไม่ถูกหวานเนียนเหนียวนุ่ม รสชาติหวานเจี๊ยบ ต้นตำรับยังไงก็อยังงั้นอันนี้ไม่อวยเลย10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็มเลยหาย10คะแนนเต็ม